โคเชอร์ o นมัลติเพนซ์โอเมก3อ i l การรวมตัวของสุดยอดสารสำคัญเพื่อการดูแลตัวเองจากธรรมชาติพ o l y โ o s a n o l สารสกัดจากไข่อ้อยน้ำมันมเมล็ดงาขี้มอนน้ำมันมเมล็ดฟแฟลกและน้ำมันงานซึ่งเป็นแหล่งของโอเมก้า3จากพืชรวมไปถึงวิตามินอ e, ีและวิตามิน d 3ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเพียงรับประทานวันละหนึ่งแคปซูลก็สามารถดูแลตัวเองให้ดูดีและแข็งแรงได้ทุกวันเลือกสุขภาพที่ดีให้กับตัวเองเลือก c o r ชอร์โนมัลติเพนซ์โอเ3อ i l สวยผิวใสห่างไกลโรคด้วยโพลิโคซาลสารสกัดจากไข่อ้อยและโอเมก้า3จากพืชด้วยงานวิจัยระดับนานาชาติกว่า60งานวิจัยยืนยันประสิทธิภาพและความปลอดภัยของโพลิโคซาลในเรื่องลดระดับคอเลสเตอรอลลดความดันเลือดภาวะเมตาบอลิกเช่นลดระดับน้ำตาลลดน้ำหนักเป็นต้น กระตุ้นการทำงานของยีนที่ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันและชะลอวัยปลอดภัยเมื่อใช้ร่วมกับยาแอสไพรินหรือวาฟารินเสริมด้วยโอเมก้า3จากพืชได้แก่น้ำมันเมล็ดงาคีมอนน้ำมันเมล็ดแฟลกซ์และน้ำมันงาซึ่งเป็นแหล่งของโอเมก้า3สูงให้ประโยชน์ต่อสุขภาพต้านหนักเสพต้านอนุมูลอิสระลดความหนืดข้นของเลือด ลดการเกิดลิ่มเลือดลดภาวะดื้อต่ออินซูลินลดระดับน้ำตาลชะลอวยัยโดยชะลอการสั้นลงของเทโรเมียร์ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความชาราและความเสื่อมถอยของร่างกายตา้านโรคอ้วนลดภาวะไขมันพอกตับยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งหลายชนิดบรรเทาข้อเสื่อมชะลอความเสื่อมของเซลล์สมองช่วยให้หลับง่าย แก้ปัญหาความผิดปกติด้านจิตประสาทและอารมณ์ต้านภูมิแพ้บำรุงไตลดการสูญเสียม,มวลกระดูกผสานประสิทธิภาพจากวิตามินอีและวิตามินดีช่วยต้านอนุมูลอิสระชะลอความเสื่อมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันเพิ่มการดูดซึมและวควบคุมสมดุลของแคลเซียมและฟอสฟอรัสในเลือดรวมถึงช่วยให้กระดูกแข็งแรง ดังนั้นโพลิโคซแนลสารสก,กัดจากไข่อ้อยผสนคุณนประโยชน์ของโอเมก้า3จากพืชวิตามินอ e, ีและวิตามินดีจึงเป็นคำตอบของการชะลอวัยควบคุมน้ำหนักลดความเสี่ยงการเกิดโรคร้ายและช่วยให้สุขภาพดียิ่งขึ้นนั่นเองด้วยความปรารถนาดีจากกิฟฟีน